ไป ไปไอ้เขี้ยวมาแล้วเนี่ยให้เขี้ยวมันเลือกอันเดียวลูกเลือกอันเดียวให้เขี้ยวมัน แบ่งกันอยู่นี่เขี้ยวอ้าวโอ้โหข้ามมาจนได้ เขี้ยวข้ามน้ำมาจนได้ เออ โอ้โห อ่ะ อ่ะ เอาเร็วๆสิ หมดแล้วให้เขี้ยวมันลูก เขี้ยวมา อ่ะ เร็วๆหมดแล้วหมดแล้วโบเบ โบเบแล้วลูกโบเบแล้ว เขียวมันนะข้ามน้ำมาจนได้นะ ไม่เอานะไม่แย่งนะ หนูกินแล้วต้องพุ่งเลย เขี้ยวมันกินมั่งนะ ไปลูกไปได้แล้วลูกมันหมดแล้วเนี่ยโบเบแล้วเนี่ย เนี่ย หมดโบเบ ไปลูกไป เดี๋ยวค่อยกินใหม่ ไปแม่จะไปธุระแล้วเนี่ยมืดเนี่ย ไปลูกไป ไปได้เลย ตะวันจะตกแล้วเนี่ย กินข้าวเร็วเดี๋ยวเขากัดเอา นะลุยน้ำข้ามมา อย่าลูกจ้าแน่ บอกว่าอย่าเห็นไหม ยัง ตีก่อนตีก่อน ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องไป แม่บอกให้แยกย้ายไปไงมาอยู่ทำไมเนี่ย ไม้ก่อนสิไม้ตีก่อนสิไอ้ลิ้นดำ ไปเลย ไปนินไปเลยเขี่ยวไปเดี๋ยวตาเจ็บไปลูกไป ไป เร็วๆ เดี๋ยวตาบอดนะมันกัดตาบอดเห็นไหมไอ้ลิ้นดำกัดตาบอดเห็นไหม ไป พูดไม่รู้เรื่องแล้วไม้ก่อนสิ ไม้ก่อนสิ ไป ไป มืดไวจังวะ ไปเลยลิ้นดำ แม่ไปแล้วแม่กลับบ้านแล้ว ขี้เกียจคุยด้วย พูดกันไม่รู้เรื่อง ลิ้นดำไป ไปสิแม่ไปแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว เร็วพาน้องกลับไปไอ้เขียวเร็วๆเข้าเขียว เดี๋ยวเร็วๆเข้า อุ้ยลูกอีเหนียวเต็มตัวใช่ ลิ้นดำไปลุยเหนียวที่ไหนมาวิ่งมาเมื่อกี้อะท่ามีแต่ดงหนาม ไปแม่ไปแล้ว แม่ไปละ ไปแม่กลับบ้านแล้วเร็วไป ไอ้เขียวหมดยังอ่ะ เขียว เร็วๆเข้าไปกลับไปลูกไปเดี๋ยวไอ้เขี้ยวกัดเอาเร็ว เดี๋ยวไอ้เขี้ยวมันกัดเอาไป ป้าแม่ไปแล้ว กลับบ้านแล้วไปลูกไป ไปนินไป มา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  มาเร็ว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  ไปเร็วเร็ว ไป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  ไปไปเร็ว เอาเดี๋ยวแม่เหยียบ จะไปยุ่งกับมันไม่ได้ลิ้นดำอ่ะมันไม่ชอบคนวุ่นวายมันนะ กัดตาบอด มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว นั่นน่ะแน่แน่แน่ไวกว่ารถอีก ไอ้เขี้ยวมันเก่งอย่างวะ ไวกว่ารถอีกวะ ไปลูกไปรถมาเห็นไหม รถมาไหม รถเหยียบเอานา ไปไป ไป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  ไป ไปลูก เร็วเร็ว ระวังรถด้วยระวังรถด้วย เฮ้ย เออ ไปไป ไปไปไปอย่าไปไหนเดี๋ยวเขากัดเอานะเดี๋ยวเขาลุมเอานะ ไม่ไปแล้วแม่ไปบ้าน แม่ไปบ้านแล้วไม่วิ่งตามไปแม่ไปบ้านแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว ไม่พายแล้วไม่พายแล้ว ไม่เอาเพื่อนเลย